สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ในวันนี้ก็มีเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าประจำวงการ Dota ทู เลยก็ว่าได้ล่ะครับ เพราะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยนั้น ทางเพจ Facebook ของทีม Dota ทู แชมป์ TI สอง สมัย อย่าง OG ได้มีการประกาศว่า ทางผู้เล่นพาร์ทไทม์แครี่ประจำทีมอย่าง Ana นั้น ได้ทำการ retire หรือว่าแขวนเมาส์จากการแข่งขัน Dota ทู เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันได้ ในคลิปตัวนี้กันเลยครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G-Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าสำหรับทีม OG นั้น หลายๆคนก็จะบอกกันว่าถ้าโนเทลเป็นสมองและเซฟเป็นหัวใจ Ana ก็ถือว่าเป็นมือขวาที่จะสร้างประวัติศาสตร์และผลงานดีๆให้กับทีมอยู่เสมอ และอย่างที่เราได้เห็นในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาทีม OG ที่มี Ana เป็นผู้เล่นตำแหน่งแครี่ของทีมนั้น ก็สามารถทำผลงานได้ดี และคว้าแชมป์ในการแข่งขันต่างๆไว้มากมาย และที่สำคัญเลยนั้นคือการเป็นแชมป์สองสมัย ในการแข่งขัน Dota ทู ที่ใหญ่ที่สุดอย่าง The International อีกด้วย และในการเป็นแชมป์สองสมัยนั้น ตัวของ Ana เองก็ได้สร้างช็อตเท่ๆเอาไว้มากมาย ซึ่งก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมทั้งในสนาม และผู้ชมบนจออย่างมากมาย
The remnant forward Ana. The boat's already out though for Somnus. Somnus trying to look at the trees. He's hunting actually down Notail. The global silence comes out. Ana not quite able to get on top of Xnova as Xnova keeps his distance. Somnus just turning and beating down on Notail. Notail will go down as well as uh, Xnova. One for one at the moment. The sentry's down here from O G. They have eyes on Somnus. Seb still holding him for the side, and there'll be a buyback from Notail. The boat, the stolen boat, the R P coming through. They're jumping in the F Y's there with the slam, ready to hold on for the fight, but Chalice is so low. Chalice is going to go down. P S G L G D, they've lost three. F Y with the T P L won't make it. The sleight of fist, the shades. Ana catches out the Shaker. Can he T P back in time before the curse kills him? Yes, he can!
He's alive. Well, that's exactly what we talked about, the stolen boat.
Two yet again, but they have managed to find two in return. Ana still alive, the Flame Guard keeping it fight again. The sleight of fist cuts down a second double kill for Ana. Chalice surrounded by seven. Ana here in the
The Ana I O. They're just going into there. They can't do anything. They're all just spraying. What can you do? Give someone a rampage? I don't think they can. They're going into the fountain. They're waiting for N I P to call G G, but they won't. And look at this. They go in. Ana with a triple kill. Ana with an ultra kill. There's a Sand King. Where is he? They know.
The opening still. Fly's going down. He just cannot take this bark or bite. And now the jump in from oh. Three man in the chrono. Toss them down, pops it, and maybe they go a little bit more. G R X controlling Sumail on the back lines. There's no more B K Bs. There's no more real Satanic to work with. And Arteezy, so low on life, does not have the Sunder. Ana even kills him with a proc on the Mjolnir. This may just be it with None of them left. Gyrocopter doesn't have enough power.
แต่ถึงกระนั้นในระยะหลังมานี้ Ana เองก็มักจะถูกชาวเน็ตเรียกเป็นเสียงเดียวกันว่า พนักงานพาร์ทไทม์แห่งการแข่งขัน ที ไอ เพราะว่า Ana นั้นจะไม่ปรากฏตัวในการแข่งขันใดๆเลย จนกว่าถึงการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่แห่งปีอย่าง ที ไอ และก็ต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นพนักงานพาร์ทไทม์แต่ก็ถือว่าเป็นพนักงานพาร์ทไทม์แชมป์ ที ไอ ถึงสองสมัยเลยล่ะครับ อย่างไรก็ดีในช่วงหลังจาก ที ไอ เก้า ไปแล้วนั้น ทีม OG ก็ต้องระส่ำระสาย เนื่องจากการจากลาของเจอแรกหนึ่งในผู้เล่นเสาหลักของทีม และการกลับไปเรียนเป็นเชฟของ Ana นั่นก็ทำให้ทีม OG นั้นทำผลงานได้ไม่ดีเท่าแต่ก่อน และแทบไม่ได้แชมป์ในรายการใดๆเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้นทาง Ana ก็ได้ถูกเรียกตัวกลับมาเสริมทัพให้กับ OG อีกครั้ง หลังจากไปเรียนเป็นเชฟมานาน และการกลับมาของ Ana นั้นก็ได้สร้าง epic game ในการแข่งขัน Dota ทูไว้มากมายเลยล่ะครับ
Oh, just keep him up with tangos and oh my god, it's so low.
Oh, two H P! two H P, ladies and gentlemen, look at it.
Oh my god.
two H P, I saw it.
Go for the Stampede. He's running right into the fountain yet again. He wants Dominant. And he's got all the illusions. It's a good stun, though, here coming out for Focus. And you have to remember, he does have a rapier. So that is gonna be the Aegis going down. They've got ways to lock him down. They have to be quick about it. Nice silence, though, coming out from Saksa. Buys a little bit more time. Ana gets Dominant again. Should be able to go clean up Wish. And he's like, hmm, I see there's a rapier here. I would like that, but, you know, we'll focus over here onto Wish. Does have to be careful. Nice stop coming out from follow up with Saksa. Down goes Dominant. They want this. They want to get as many kills as they can get here. Wish trying to run away. Can't run very far 'cause it is, of course, his own fountain.
แต่อย่างไรก็ดี ถึงแม้ว่า OG จะได้ Ana กลับมาเป็น key man ของรอบคัดเลือก การแข่งขันเมเจอร์ที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว แต่มันก็คงไม่เพียงพอ และฟอร์มการเล่นของทีมนั้นไม่ได้ดีเหมือนกับ สอง ปีที่ผ่านมา และทำให้ทีมพลาดในการแข่งขันเมเจอร์ดังกล่าว ซ้ำร้ายโอกาสในการแข่งขัน ที ไอ สิบ ของทีม OG นั้น ก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นศูนย์เลยล่ะครับ และแล้วกลางดึกของวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ทางแฟนเพจของ OG ก็ได้ประกาศว่า Ana ผู้เล่นแครี่ประจำทีมนั้น ได้ทำการแขวนเมาส์ retire เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเนื้อหาจะกล่าวว่า สวัสดีครับทุกคน ช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานั้น มันเป็นการเดินทางที่น่าอัศจรรย์สำหรับผมเป็นอย่างมาก และตอนนี้มันก็คงถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องจากลาการแข่งขัน Dota ทู ไป ผมมีความรู้สึกสองจิตสองใจแบบนี้มานาน แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ที่จะก้าวข้ามไปยังบทใหม่ของชีวิต Dota ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของผมมาอย่างยาวนาน แต่ตอนนี้ผมพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งสมาชิกในทีม OG ต่างก็เข้าใจและยอมรับกันดี และผมคิดว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การส่งผลดีต่อตัวของผม แต่มันยังส่งผลดีกับทางทีมอีกด้วย อีกทั้งตัวของผมยังได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ นอกเหนือจาก Dota ทู และนั่นมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า OG นั้นเป็นเหมือนกับบ้านอีกหลังหนึ่งของผมเลยทีเดียว เกมนี้จะเป็นเหมือนกับสิ่งพิเศษในหัวใจผมเสมอ และผมดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบเจอกับสังคมเกม Dota ทู และผู้คนหลายๆคนตลอดการเดินทางของผม ผมอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษแก่เพื่อนและครอบครัวของผม ขอบคุณสำหรับการอ่าน Ana จากนั้นทางด้านของทีม OG ก็ได้ให้ความเห็นในเว็บไซต์ของตัวเองว่า ถึงแม้ว่าจะดีใจที่ได้ Ana กลับมานั้น แต่เมื่อถึงเวลาแล้วตัวของ Ana ก็ต้องเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับเขา ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกล่าว Ana จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเราเสมอ และเราก็จะเคารพการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการอยู่ด้วยกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ช็อตเทพๆที่ทำ บ่อน้ำที่เราได้เข้าไป ถ้วยรางวัลที่เราได้ชูด้วยกัน และความทรงจำดีๆ เรา OG และแฟนๆ จะจารึกทุกความทรงจำและความสำเร็จที่เรามีด้วยกัน ตำนานที่นายสร้างจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ และนายจะถูกยกย่องให้อยู่ในหอแห่งเกียรติยศ แห่งเกม Dota ทูตลอดไป ขอให้โชคดีกับอนาคตที่นายเลือก เราทุกคนรู้ว่านายจะทำมันออกมาได้ แต่มันก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เล่นเคียงข้างกับนายมาตลอด แล้วเจอกันใหม่นะ เพื่อนรัก หลังจากที่ได้ประกาศข่าวเศร้าไปอย่างนี้ ก็ทำให้แฟนคลับของ OG และคอมมูนิตี้ Dota ทูนั้นช็อกไปตามๆกัน รวมไปถึงในไทยเราด้วย ที่ได้มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ปอมไลฟูรี่ หรือมิคาสะเองก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ก็ต้องบอกเลยล่ะครับว่าการแขวนเมาส์ของ Ana นั้น ถือเป็นเรื่องที่ช็อกวงการเป็นอย่างมาก เพราะว่า Ana เองก็ถือว่ายังอายุยังน้อย ถ้าหากเทียบกับผู้เล่นคนอื่นในวงการ แต่อย่างไรก็ดี จากนี้ต่อไปเราก็ขออวยพรให้ Ana ได้มีความสุขกับเส้นทางที่ตัวเองได้เลือก และก็ขอขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ที่ Ana ได้สร้างขึ้นมาตลอดการแข่งขัน Dota ทูครับ และแน่นอนว่าผู้คนจะยังคงจดจำชื่อของเขา Ana พนักงานพาร์ทไทม์ในทีม OG ได้อย่างแน่นอนครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะครับ